สวัสดีค่ะ Travel 101 บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยว ตอนนี้จ๋าอยู่ที่หาดไร่เลย์จังหวัดกระบี่ค่ะ นี่ เราที่เห็นครึ้มๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ พายุเข้า โอ้แต่จะว่าไปนะคะ มันก็ทำให้การเที่ยวทะเลครั้งนี้มันชิลๆ อากาศดี ลมพัดตลอดเลยอะ สบายมาก ก็สำหรับที่นี่นะคะ นั่งเรือมาจาก Ao Nang แค่ 15 นาทีก็มาถึงเลยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าหาดนะคะ นี่เลย ก็จริงๆไร่เลเนี่ยเขาก็ไม่ใช่เกาะนะ เป็นแผ่นดินใหญ่นี่แหละค่ะ แต่ว่ามีภูเขาล้อมรอบเอาไว้ นี่ทำให้เราเนี่ย ต้องนั่งเรือเท่านั้นนะ เข้ามาที่นี่นะคะ และนี่คือเรือ เป็นเรือหางยาว หรือที่เราเรียกว่าแท็กซี่โบ๊ทนั่นแหละ คอยรับส่งลูกค้าก็จะมาจอดนะคะ เทียบท่ากันตรงหน้าหาดนี่เลย ก็ถือว่าการเดินทางสะดวกสบายมาก ก็เดี๋ยวจ๋าจะพาเข้าไปเดินเล่นกันในโซนที่เป็นโซนร้านค้า โซนร้านอาหารนะคะ โซนที่เรากำลังจะเข้าไปกันเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งแบบว่าคาเฟ่ ร้านอาหาร มีอะไรอีกอะ มินิมาร์ทอะไรต่างๆเนาะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน นี่ ค่ะ
สวัสดีนะ
<chuckles> นี่ อันนี้เป็นบาร์ใช่ไหม
ร้านอาหารครับ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารครับผมร้านอาหารครับ
แล้วตอนเย็นก็จะมีแบบว่ามานั่ง
นั่งกินดื่มจะฟังเสียงเพลง
โอเคค่ะ นี่ก็จะมีร้านอาหารนะ น่าจะมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่งนะคะ นี่ โอ้ เนี่ยก็จะมีแบบว่าร้านทัวร์ต่างๆ ขายของ ของใช้ ของที่ระลึกด้วยนะคะ ก็แบบยาวไปเป็นเส้นนี่เลย นี่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนร้านอาหารไทยนะ ดีเลย เมนูอาหารตามสั่ง ราคาคนไทย รสชาติอาหารใต้ โอ้ มีร้านแบบ ขายสูท ทำสูทด้วยอะ ระหว่างที่เดินเดินอยู่เนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่อะไรนะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วด้วย อันนี้เป็นร้านแบบว่าแลกเปลี่ยนเงินใช่ไหม มีคาเฟ่ด้วย โอ้ ก็พี่จ๋าพามาเดินเล่นกันในโซนนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหลาย ๆ จุดอะที่เราจะไปกันนะมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของหาดนี้ก็เดี๋ยวเราเดินเล่นกันโซนนี้แล้วเดี๋ยวทะลุไปฝั่งนู้นกันค่ะ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เราเดินทะลุมา นี่ ตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือ นู่น ที่มาส่งนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เรือก็จอดตรงนู้นแล้วก็เดินเข้ามา แต่ว่าวันนี้เนี่ยน้ำลงนะคะก็คือแห้งเลยตรงนี้ เขาก็เลยจะใช้แบบว่าเป็นรถคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอะรถแทรกเตอร์หรือเปล่า ที่จะแบบว่าคอยรับส่งนักท่องเที่ยวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือเรือจะมาส่งจนถึงตรงนู้นน่ะที่มีน้ำทะเลอะหลังจากนั้นเขาก็จะแบบว่าย้ายนักท่องเที่ยวนะคะ มาตรงนี้แล้วก็ใช้รถแทรกเตอร์ ใช่ไหมอะลากมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลองถามพี่เขาดู ว่าอันนี้รถเรียกว่ารถอะไร ขอโทษค่ะพี่ อันนี้คือรถเขาเรียกว่ารถแทรกเตอร์ไหมคะ
รถแทรกเตอร์ครับ
ก็คือจะใช้เวลาแบบว่าน้ำลงแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับเหมือนลักษณะถ้าว่าน้ำลงแล้วเนี่ยมันลดขั้นตอนเวลาเราเดินไม่ต้องเดินไกล
อ๋อ
จะเดินใกล้
เหมือนตรงนี้กำลังแบบว่าถ่ายของอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ๆครับถ่ายของมันจะสะดวกกว่าถ้าว่าไป
อ๋อ
ที่สะพานมันใช้ระยะทางแล้วมันเสียเวลาเยอะถ้าแบบนี้จะรวดเร็วกว่ามันจะลดขั้นตอน
ไกลเนาะ อ๋อดูสิเป็นรถแทรกเตอร์แบบอยู่ในทะเลเลยอะ
ครับมันเป็นแบบบ้านๆ
<laughs> โอ้นวัตกรรมใหม่
เพิ่งมา unseen ช่วงหลังๆเนี่ย
โอ้เพิ่งเคยเห็นเลยค่ะ เท่อะเดินมาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เริ่มเห็นคนปีนผากันแล้วค่ะ อยู่ตรงนู้นเลย เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยอดนิยมเลยนะคะ ของไร่เล เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาแบบว่าติดระดับโลกเลยนะ เรื่องการปีนผาค่ะค่ะกำลังเดินมาดูตรงจุดที่เขากำลังปีนผากันนะคะ ก็จะเป็นหน้าผาที่อยู่แบบริมชายหาดเลยตรงนี้ นี่ โอ้ นี่เริ่มจากตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ โอ้ค่ะ ขอโทษค่ะ โอ้หินมันคมแล้วถ้าเราแบบไม่เคยปีนเลยอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ครับเราจะสอนเบื้องต้นแล้วก็อุปกรณ์อะไรรวมครับก็
อ๋
ก็เบื้องต้นนะครับให้ดีมีเวลาสัก4 ชั่วโมงครับเรา
4 ชั่วโมง
ก็เป็นครึ่งวันนะครับจะสตาร์ทตอนเช้าก็ได้บ่ายก็ได้เช้า9 โมงบ่ายบ่าย 2ครับ
มาเริ่มจากเบสิกเลย
ครับเราก็ไปครับเราก็ไปกันที่ร้านไปลงอุปกรณ์เขียนชื่อส่งตรงประกันน้ำเดินก็เดินออกมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
<laughs> โอเคค่ะเฮ้ยยังมีหวังนะเนี่ยสำหรับเราคนที่ไม่เคยปีนหน้าผาเลยโอ้ยน่าสนุกอ่ะ
ครับครับครับ One more. Anyone more beer?
โอ้ คือแบบว่าต้องฟิตเนาะต้องแข็งแรงนะเนี่ย เอาเป็นว่าขอตัวไปฟิตร่างกายที่บ้านมาก่อน <laughs> นี่เห็นป้ายแล้ว ทางนี้ค่ะไปลากูนวิวพอยต์แล้วก็ถ้ำพระนางด้วยเนี่ยไปทางไหน เฮ้ย ห้ามให้อาหารลิง แถวนี้มีลิงเยอะเหรอ อยู่ตรงไหนอะน้องอยู่ตรงไหน เนี่ย รองเท้าแตะเปียกน้ำเมื่อกี้เสียงดังเอียดเอียดเลย เหมือนรองเท้าเด็กที่มันมีเสียงอะ เดี๋ยว อ๋อ เดินมาโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนแบบเริ่มเห็นเป็นถ้ำแล้วอะ เนี่ยดูสิ โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าลากูนนะคะที่เขาบอกว่าเป็นน้ำทะเลแต่ว่าอยู่ในหุบเขาอย่างเงี้ย น่าจะตรงเนี้ย โห นี่คือทางเข้าค่ะ แบบไม่ได้มีทางเดินมีบันไดอะไรเลยนะ มีเชือกเส้นเดียวให้วัดใจแล้วก็ปีนขึ้นไปเลย โอ้โหบางจุดคือชันมากเลยอะ สูงมากนะคะ อืม ดูในรูปมาคือแบบสวยมากแล้วก็อยากเข้าไปดู แต่เห็นเชือกเส้นนี้แล้วถอดใจละ ไปหารูปดูเอาดีกว่าโอ้ ไปกันต่อ ปลาเต็มเลย ตรงนี้นะคะก็คือถ้ำพระนาง สวยจัง ตอนนี้นะคะจ๋าก็เดินเรียบหาดถ้ำพระนางมาเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ดี วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเล่นน้ำ มาพายเรือคายักนะ แล้วก็มีเล่น paddle board อะไรกันด้วย เกาะกลางน้ำตรงนี้สวยมากเลย น้ำใสแล้วก็ชายหาดเป็นสีขาวเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจุดต่อไปที่เราจะไปกันก็คือถ้ำค้างคาวนะคะ อยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าต้องปีนขึ้นไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง นู่นโพรงอยู่ด้านบนนู่นนะคะ ต้องไปทางไหนต่อ เรามาถูกทางไว้เนี่ย เขาเข้าทางไหนกัน ถือว่าต้อง ไม่รู้ว่าเข้าตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกัน ไปกัน ใช่ไหมเนี่ย เราต้องบุกป่าฝ่าดงขนาดนี้เลยเหรอ แต่มันก็ดูเป็นทางนะ เนี่ยค่ะ นี่เลย น่าจะใช่นะ ได้ยินเสียงคนอยู่ด้านใน อ่ะ ลอดกิ่งไม้นี้ไป ข้ามไป ส่วนถ้ำค้างคาวของเรา เส้นไหนเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เหมือนเป็นถ้ำเข้าไปข้างในเลยอะ <laughs> ไม่น่าใช่นะตรงนี้ น่าจะตันแล้ว เดี๋ยวเราลองไปถามคนที่ปีนผากันดีกว่าว่า ใช่ทางเดียวกับถ้ำค้างคาวหรือเปล่า โอ้แต่ทุกคนอยู่สูงมาก อะไรเหรอ
ตัวอะไรคลานมาไม่รู้
ตกใจเลยอะ
เนี่ย
อะไรอะ ว้าย อะไรนะ อันเนี้ยตัวอะไรนะ วรนุชป่ะ วรนุช <laughs> มาแล้ว เขาจะโจมตีเราไหมอะ ตัวเงินตัวทอง โอ้โห ตกใจจนคิดชื่อไม่ออกเลย เห็นไหมคะ เนี่ย แต่ไม่กล้าอยู่ใกล้อะ กลัวน้องวิ่งมา ไปแล้วนะ เย้ ทำค้างคาว แต่ยังไม่เจอค้างคาวเลยอะ ใช่ไหมอะ ก็เหมือนจะใช่เนาะ มันเป็นโพรงอะ
อืม
เนี่ย แต่เราต้องปีนขึ้นไปตรงนี้นะคะ อย่างนี้เลยทุกคน เนี่ย น่าจะใช่นะ แต่ว่าเป็นโพรงเลย มันต้องขึ้นไปก่อน เพราะตรงนี้ไม่มีใครให้ถาม แต่ดีถูก
รองเท้าอะระวังลื่น
รองเท้าไม่ได้เอื้ออำนวยเลย รองเท้าแตะแบบเย็ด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 
เราปิดคลิปแล้วไหม
<laughs>
<laughs>
ปิดคลิปตรงปากทางขึ้นนี้เลย จบด้วยการวิ่งหนีตัวเงินตัวทอง
ได้มาที่ถอดรองเท้าก่อนเปล่าเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องถอดรองเท้าอ่ะ
ถอดรองเท้าเลย
เดี๋ยวจะลองขึ้นไปถามดูก่อนว่าตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยต้องปีนขึ้นไปนะคะ แหม adventure อีกแล้ว เอ๊ะ หรือว่าทางนี้ Is this bat cave this way?
Is the Bat Cave that way?
That way?
I believe so, yeah.
Do we know? I think so.
So following the track down that way, yeah.
Really?
Yeah.
Okay, thank you. I'm not sure.
I think it is, yeah.
<laughs> Thank you. น่าจะเป็นทางนี้แหละนะคะทุกคน เย่เย่เย่แล้วไปไงต่อ เป็นไง adventure กว่าที่คิดไหม จริงๆจ๋าว่าต้องใส่เป็นรองเท้าที่มันแบบ ไต่แบบปีนได้เนาะรองเท้าผ้าใบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะนะคะ ตอนนี้เรา เท้าเปล่า <laughs> ลุย เห็นบันไดอยู่ตรงข้างหน้านี่แล้วนะคะ ก็น่าจะมาถูกทางแล้วเนาะ นี่ โอ้โห ถ้ำค้างคาวเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นรูแคบๆหน่อย ตอนนี้เราเริ่มขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆแล้วนะคะ ฮึบ ก็ ค่อนข้างมืดอยู่นะ เข้ามาแล้วเป็นโพรงแบบนี้เลยอะ <laughs> โอ้ โหกว่าจะมาถึงตรงนี้ <laughs> โอ้มุมนี้สวยมากเลย ว้าว ถ้ำค้างคาว What? He's here. <laughs> I think he gave up already. <laughs> Thank you.
That's okay. Do you want one of the two of you?
<laughs> อยากถ่ายรูปคู่ไหม
<laughs>
<laughs> No, thank you.
Okay.
ขอบคุณค่ะ ร้อนมาก นึกว่าปัดจะรออยู่ข้างล่างแล้วเมื่อกี้ ยังขึ้นมาได้อยู่ สวยมากเลยจากตรงนี้ ตั้งแต่เราออกจากถ้ำค้างคาวมาเนี่ยฝนก็ตกหนักตลอดเลยนะคะเพิ่งจะมาซาเริ่มซาตอนเนี้ยตอนแรกตั้งใจว่าจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดินนะแต่ไม่มีพระอาทิตย์ซะแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะได้มานั่งชิลๆชมบรรยากาศริมชายหาดแบบนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย เต็มเลย นี่คือลิงไหม แต่จ๋าว่าหน้าเหมือนชะนีด้วยอ่ะ นี่อยู่กันเป็นแก๊งเลยค่ะ เอ้าเอ้ยอยู่บนหัวเลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหม นั่งอยู่กันเต็มเลยเนี่ย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ น้องจะจู่โจมเราไหม <laughs> อุ้ยมีตัวจิ๋วด้วย แต่เห็นเป็นตัวเล็กๆอ่ะ ขนสีทองทอง นี่ โหเขาอยู่กันเป็นฝูงอะเนี่ย อุ้ย ตามมาหรือเปล่า คือมันคือลิงหรือชะนีหรือว่าค่างอ่ะใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ